สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่า พลังงานบวกบวกให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่าขอบคุณคนที่คอมเมนต์คนที่กดติดตามใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ต่างๆ ถ้าอันไหนดีก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะ เพื่อนจะได้เข้ามาดูและก็ได้รับพลังงานนี้และรับข้อคิดดีๆ จากแม่หมอไปในทุกๆวันนะคะ แม่หมอก็จะมีคำคมให้ทุกคนเอาไปกับไปคิดวิเคราะห์บางทีบางท่านก็ใช้อารมณ์เป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้นำนำความรู้ดีๆจากแม่หมอที่แม่หมอนะคะนำมาให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา เช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแรนดอมอากาศที่สดใสนะคะ เราก็จะมาทำแรนดอมว่านะคะ เส้นทางสายป่านของคุณนะคะ ก้าวไปถึงจุดไหนแล้ว เส้นทางสายป่านของคุณนะคะนำพาคุณไปทางทิศไหน หรือว่าคุณจะได้รับหรือยัง ในทางธุรกิจเส้นทางสายป่านก็คือเส้นทางทางด้านการเงินธุรกิจความรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าทางสายป่าน บางทีเขาก็จะไม่พูดเรื่องทางการเงินอะไรเขาก็จะไม่พูดนะคะ เขาก็จะใช้คำว่าทางสายป่านกันนะคะ ก็เลยเอามานะคะ ให้ทุกคนรับสิ่งดีๆ ข้อมูลดีๆนะคะ ขอให้ไพ่แรนดอมนี้ออกมาแต่เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ทางสายป่านโอกาสเนื่องจากดาวพระเกตย้าย ดาวพระเกตเป็นดาวศุภเคราะห์ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็มาอยู่กับดาวพุธดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์เหมือนกันเลย มีแต่โชคลาภการงานการเงินรุ่ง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 ขึ้นไปทุกวัน เราก็เลยนะคะ ตั้งนะคะ เส้นทางสายป่านของคุณนับจากนี้สู่ความรุ่งโรจน์อย่างคุณฝันไว้หรือยังนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก่อนอื่นเราสับไพ่ก่อนเลยนะคะ ใครไปทำงานก็ขับรถดีๆนะคะ ใครทำงานอยู่กับบ้านก็เช้าๆก็ฟังแม่หมอไปนะคะ จะได้อารมณ์ดีๆ แล้วจิตใจจะได้แจ่มใส ตอนอาบน้ำตอนเช้าเปิดฟังก็ยิ้มให้กับตัวเองกอดตัวเองนะจ๊ะ ดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะ อุ๊ย Oh my god Oh my god กำลังคุณจะบางคนจะได้แต่งงาน ทุกคน บางคนจะได้แต่งงานนะ บางคนจะได้แต่งงาน แล้วก็โชคลาภ โชคลาภเส้นทางทางด้านการเงินของคุณนะคะ โชคลาภเส้นทางทางด้านการเงิน บางคนจะได้แต่งงานทุกคน <laughs> <laughs> บางคนอาจจะได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะทุกคนแล้วจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้ทำธุรกิจเป็นเงินจากที่แบบอาจจะเป็นเงินของคุณที่คุณสะสมไว้โดยคุณก็ไม่รู้เหมือนกันคุณจะได้เลยเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลัง เผชิญปัญหาบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองอยู่นะคะเผชิญอย่างโดดเดี่ยวนะคะสภาวะของคุณตอนนี้เหมือนคุณโดนลอยโดนถูกลอยแพค่ะเหมือนอยู่คนเดียวเคว้งคว้างอะไรแต่คุณก็สู้นะคะสภาวะตอนนี้นะคะสร้างสายป่านของคุณตัวนี้เหมือนคุณแบบ อุ๊ย สิ่งใหม่ๆอุ๊ยขนลุกธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆความรักใหม่ๆนะคะเมื่อคุณโดนเทเมื่อคุณโดนทิ้งเมื่อคุณไม่เหลือใครนะคะคุณอาจจะมี thinking อะไรขึ้นมานิดนึงก็ได้ในตัวของคุณนะคะสิ่งใหม่ๆนะคะกำลังบังเกิดขึ้นบางคนก่อร่างสร้างตัวแล้วแหละค่ะแต่ว่ามันยังไม่เจอมันยังไม่เจอทางแสงสว่างทางสายป่านตอนนี้ธุรกิจกำลังจะไปได้ดีนะคะธุรกิจอาจจะเป็นงานใหม่งานสองงานสามก็ได้นะคะ เจ็ด นะคะเจ็ดดาบ คุณต้องแบบบางคนนะคะทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะก็คือการระวังตัวเองนั่นเองนะคะทุกคนการระวังตัวเองนะคะแต่เมื่อกี้มันกลับหัวอะให้กลับหัวก็ได้เดี๋ยวบอกว่าแม่หมอสลับนะมันกลับหัวก็คือแบบว่ามันต้องแบบว่า safe zone ตัวเองอะทุกคนต้องระวังนะคะอย่าให้ใครแบบว่า รู้ความลับเราเยอะถ้าใครรู้ความลับเราเยอะอะบางทีอะ มิตรก็มาพร้อมในเขาก็พกมีดไว้ข้างหลังนี้เวลาเขาเห็นเราแบบดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนี้ยเขาก็จะเข้ามานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะจงรักตัวเองให้มากนะคะทุกคน ราชินีถือเหรียญ คุณเป็นคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณที่ทำงานอยู่แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นทางสายป่านของคุณทางด้านธุรกิจการเงินความรุ่งโรจน์ทางด้านการเงินที่คุณปรารถนาที่คุณรอคอยเงินก้อนนี้อยู่มันกำลังจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนค่ะนะคะมันกำลังจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนในเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นดวงการเงินนะคะเป็นดวงการเงินการงานเศรษฐกิจเศรษฐกิจประเทศไทยจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่านะคะดวงของคุณพุ่งจ้า เฮ้ย นี่ไงบางคนธุรกิจตั้งตัวได้บางคนจะได้บ้านได้รถจะก่อร่างสร้างตัวได้บางคนกำลังนะคะอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะไปดูฤกษ์ดูยามการแต่งงานนะคะนะคะอาจจะเจอคู่รักก็ได้นะคะบางคนขึ้นธุรกิจเลยค่ะธุรกิจใหม่ๆนะคะงานใหม่ๆที่กำลังมองหาคุณจะเจอแบบโดยบังเอิญก็ได้นะคะคุณจะเจอแบบโดยบังเอิญก็ได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้น นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ในโชคชะตาของเรา วันนี้เราอาจ เอ่อ เหลือตังค์แค่พันบาท พรุ่งนี้เราอาจจะได้ตังค์หนึ่งล้านบาท ด้วยความบังเอิญอย่างเงี้ย คิดในทางที่ดีแบบเนี้ยค่ะ วันนี้เราอาจจะเจอคนพูดไม่เพราะกับเราก็ไม่เป็นไร เราเป็นคนพูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย เดอะเวอร์ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จจะมาถึงทางสายป่านของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ The World นะคะ ไม่ว่าคุณบางคนจะได้เดินทางนะคะ เดินทางเจรจาต่อรองกับชาวต่างชาติ หรือว่าทำงานกับชาวต่างชาติบางคนนะคะ หรือบางคนจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศเลยนะ แต่งงานแล้วจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ บางคนทำโซเชียลออนไลน์เป็นแบบขายของอยู่ดีๆ มีแบบว่าประเทศคน คนต่างชาติมาเห็นแล้วแบบ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ Hangman นะคะ การรอรอจากบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเราค่อยมาตีโจทย์ Hangman นะคะ เดี๋ยวเรามาตีโจทย์ Hangman สิบเหรียญ สิบเหรียญอยากออกมา รอค่ะ รอ รอ เดี๋ยวเราค่อยมาตีตรงนี้นะคะ สิบเหรียญ แน่นอนคุณจะเป็นเศรษฐี คุณจะมี เงินลาภ เงิน เงินที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เงินกงสี ไม่ใช่เงินกงสี อาจจะเป็นเงินหุ้นที่คุณไปเทรดมา มันกำลังทยอยมาให้คุณแล้ว นี่สิบเหรียญ สิบเหรียญคือความมั่งคั่งร่ำรวยทางสายป่านของคุณ ทางสายป่านของคุณนะคะ เส้นทางธุรกิจ เส้นทางทางการเงินของคุณ เปิดแล้วนะคะที่รัก การงานนะคะ การงานก็จะเข้ามาพร้อมกับเงิน เงินมา เงินมาก่อนงานนะคะ คุณจะมีการบริหารจัดการเรื่องการงานนะคะ เพราะว่าอะไร บางคนทำธุรกิจเนี่ย คุณอาจจะไปกู้เงินแล้วได้เงินมาเงินส่วนนี้มา หรือไปขายที่ดินหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าสิบเหรียญคือความมั่นคงแน่นอน จัสติก อ๋อ บางคนอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เพื่อว่านะคะ แล้วคุณชนะคดีก็ได้นะคะ เรื่องการงานนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ เรื่องการงานนะคะ เลยชนะคดีนะคะ ทุกคนประมาณนี้ ถ้าบางคนยื่นเอกสารนะคะ ในการอะไรต่างๆ สมมุติ คุณยื่นนะคะ อ่ะ สมมุติคุณยื่น ยื่นอะไรดี เดี๋ยวนะ ยื่นเอกสารนั่นแหละ เรานึกไม่ออกแล้ว <laughs> อ่ะ มาดูให้ด้านหลังนะคะ รางวัล ความขาดแคลน The Fool แล้วก็สอง แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ รางวัล มีสิ่งต่างๆ ต่อนับจากนี้จะมีสิ่งต่างๆ ให้เข้ามาให้คุณเลือกมากมายก่ายกองเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งมหัศจรรย์เส้นทางสายป่านของคุณนับได้เลยนะคะ บางทีคุณอาจจะได้เงินมาแบบปุ๊บๆ เราไม่รู้หรอก บางคนอาจจะมามอบโชคให้คุณก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้หรอก บางทีคุณไปสะดุด เจอคนแบบมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ เราก็พูดแบบนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การเดินทางทำธุรกิจนะคะ ต้องเดินทางเท่านั้นนะคะ อย่าอยู่กับที่นะคะ อ่ะ นะคะ ต่อค่ะ แม่หมอขอ ขอไพ่ The Hangman หน่อยค่ะ The Hangman คืออะไรคะ ขอตีโจทย์ คู่รัก บางคนรอคู่รักนะจ๊ะ บางคนรอคู่รัก ส่วนคู่รักใครที่รอคู่รัก คู่รัก Hangman คือให้รอคู่รักนะคะ คู่รักกำลังเดินทางมาหาคุณ บุพเพสันนิวาสนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามฟ้ามาเจอคุณนะคะ จะคุณจะเจอคู่รักเป็นชาวต่างชาติแน่นอน ส่วนใครที่มีคู่แล้วคุณก็จะนะคะ มีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาตินะคะ ได้ดีลงานกับชาวต่างชาติ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณนำเข้ามาอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ขอตีสิบเหรียญงานที่หนักหน่อยค่ะนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกเหนื่อยกับงานที่ทำนะคะ เหนื่อยแล้วท้อกับงานที่ทำอยู่ตอนนี้ เพราะงานมันเยอะเหลือเกินนะคะ เพราะงานมันเยอะเหลือเกินนะคะ ขอตีความหมาย The Justice หน่อยค่ะนะคะ ขอตีความหมาย Justice โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่คุณจะพัฒนาตัวเองนะคะ Justice นะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ๆ คุณมองหาโอกาสที่สามนะคะ มองหาบางคนหาซื้อที่เพื่อที่จะนำมาลงทุนในการทำโรงงานหรือทำกิจการของตัวเองก็ได้นะคะ สามไม้เท้าจ้า นะคะ แล้วไงต่อจ้า นะจ๊ะ เตรียมตัวรับข่าวดีเลยจ้า เดือนมิถุนาเป็นเดือนแห่งดาวโชคลาภแห่งดาวด้านการเงินจริงๆเลย เช้านี้อากาศที่สดใส เตรียมรับโชคลาภเลยค่ะนะคะ แล้วก็ราชินี คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะคุณคือราชินีถือดาบ ราชินีที่มีความเก่ง ราชินีที่มีความกล้า ราชินีที่นะคะ กล้าเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่มีใครกล้าทำอะไรคุณหรอก เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณบอกจะเข้ามาเหรอ อุปสรรค แค่นี้เหรอ แค่นี้จิบจิบ ฉันยิ้มให้เธอ เธอจะโกรธฉันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ้มให้อุปสรรคเลยค่ะ นะคะ การเผชิญเดินทางออกไปข้างหน้านะคะ หาหนทางใหม่ๆนะคะ คุณได้ออกมาหาหนทางข้างหน้าสิ่งใหม่ๆแล้วล่ะค่ะ เราบอกได้เลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งดีๆจะมีอีกไหมคะ มี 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 คุณชอบ คุณคะ คุณจะได้ทรัพย์สินก้อนโตอาจจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นเงิน เป็น อาจจะเป็นมูลมรดกของคุณก็ได้นะคะ บางคนเป็นคนโสดนะคะ ไม่อยากแต่งงานอะแม่หมอ เอ่อ ไม่อยากแต่งงานก็รอ มีแต่ความรุ่งโรจน์ค่ะ ถ้าไม่แต่งงานก็ได้นะคะ ทุกคนเป็นคนโสดก็ได้ เป็นหนุ่มโสด เป็นสาวโสดก็ได้นะคะ เพราะว่าความ ความมั่งคั่ง ความรุ่งโรจน์ทางสายป่านของคุณบังเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะที่รักจ๋า นะคะ บางคนนะคะ บอกแล้วว่าบางคนอยากอยู่คนเดียว เรียว เรีย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ รวยแล้วไม่อยากเอาใครมาผูกมัดนะคะ ก็อยู่สันโดษไปนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ใช้ความสุขนะคะ ไปเที่ยวอะไรนะคะ ถ้ามีตังเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ไปแบบว่าทำสวยให้กับตัวเองนะคะ อ่า ไปบาร์โฮสอะไรอย่างงี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ถ้าเรารวยและสวย ถ้าเราหล่อและ และรวย เราจะไปไหนก็ได้ค่ะ นะคะ หนึ่ง นะคะ เขาบอกว่านะคะ มีปัญหาค่ะ คุณแบบว่าบางทีอะต้องลด ลดตัวเองบ้างค่ะนะคะ ลดความแบบว่าใจร้อน ลดอารมณ์วู่วามบ้างนะคะ เพราะว่าอารมณ์วู่วามมันจะทำให้คุณเสียหาย เสียหายในทางไม่ดี คือเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมของคนเราอะ ถ้าคุณโมโหร้ายหน้าบึ้งอะ จะมีใครเข้ามาหาไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้คนที่ไม่ยิ้มหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำขุ่นเอาไว้ข้างในน้ำใสเอาไว้ข้างนอกนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หน้ากากอะ เหมือนคุณใส่หน้ากากอะ แต่คุณก็ ไม่ต้องเฟกนะคะ เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ ถ้าคุณรู้สึกไม่ดี ให้คุณเดินหนีมา ถ้าคุณรู้สึกว่า อุ๊ย กลุ่มนี้เขานินทากัน ให้เดินออกมา เลี่ยงออกมา อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มที่นินทานะคะ เพราะถ้าคุณเอาตัวคุณไปเองอยู่ในกลุ่มที่นินทาว่าอะไรคนอื่น ตัวคุณก็แสดงว่าตัวคุณเป็นคนแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราอยู่แล้วสบายใจ เราอยู่แล้วมีความสุขไม่ยุ่งกับชีวิตใครก็พอแล้วนะคะ ใครจะนินทาว่าร้ายเรา เราไม่ได้ยินเสียเสียอย่าง หรือว่าเขานินทาแล้วเราได้ยินก็แสดงว่าเรามีค่านะคะ เรามีค่าเรามีราคาต่อสมองของเขา ต่อความคิดของเขา แต่เราไม่ต้องไปให้ราคาเขาค่ะ เพราะลมปากไม่ได้ออกมาเป็นเงิน ลมปากของชาวบ้านไม่ได้ออกมาเป็นเงิน ลมปากของชาวบ้านก็แค่ลมปากนะคะ มันก็ไม่ทำอะไรเรานะคะ ถ้าเราไม่ไปรับมานะคะ ความวิตกกังวลค่ะ บางท่านนะคะ มีความเป็นวิตกกังวลนะคะ วิตกกังวลเรื่องอะไรคะ ทำไมล่ะคะ วิตกกังวลเรื่องอะไร ทำไมต้องวิตกกังวลด้วยคะนะคะ คิดมากคิดเยอะใช่ไหมนะคะ เราเอาน้องนะคะ น้องกุหลาบมานะคะ ทำไมล่ะนะคะ ขอตีโจทย์นะคะ ตัวน้องคนนี้นะคะ เด็กถือดาบหน่อยค่ะนะคะ การสู้นะคะ การสู้กับการ balance รายรับรายจ่ายนั่นเองนะคะ บางทีนะคะ คุณก็สู้อยู่คนเดียวนะคะ ไม่กล้าบอกใครเรื่องรายรับรายจ่ายนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ชีวิตคุณจะผ่านไปได้ค่ะนะคะ ความมืดมนของคุณจะมีหนทางออกแน่นอน เพราะคุณเป็นถึง King of Cup นะคะ King of Cup คือคนที่เจรจาต่อรอง คือคนที่เก่งในด้านการพูดเจรจาเป็นผู้บริหารชั้นเยี่ยมนะคะ มีทักษะในการเจรจาเป็นเลิศ มีความรักบางคนนะคะ จะมีคนรักดีๆ เข้ามาเป็นหนุ่มหล่อพ่อรวย perfect รวยตั้งแต่ รวยตั้งแต่แบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวยตั้งแต่สมัยตระกูลของเขาอะไรจะเข้ามานะคะ บางคนนะ บางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนผู้หญิงก็ผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นสาวโสดนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ อ่ะ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ระยะนี้คุณบริหารรายรับรายจ่ายได้ค่ะนะคะ เราเชื่อว่าสิ่งที่คุณบอกไม่ได้ไม่ได้ มันก็ยังได้ เราเห็นคอมเมนต์บางคนนะคะว่าช่วงนี้ขาดแคลนจังขาดแคลนจัง แต่ว่า เนี่ย อี พี หลาย อี พี แล้วค่ะ แต่ว่าคุณก็มาเม้น ถ้าคุณมี มีเงินเติมเน็ตเป็นรายเดือนอ่ะ คุณไม่ได้ขาดแคลนนะคะ มันจะ thinking ขึ้นมาว่าเราจะหมุนเงินยังไงรายรับรายจ่ายให้ balance กัน เราเชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่งและหมุนเงินเก่ง และโชคลาภกำลังจะมา อุ๊ย ขนลุกอ่ะ โชคลาภจริงๆนะคะ โชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะ โชคก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ นะคะ เส้นทางสายป่านของคุณ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ ทรัพย์ก้อนโตจริงๆด้วยนะคะ อุ๊ย ออกมา ออกมาย้ำเลยค่ะ ความจะมีคนมาสร้างความรำคาญใจให้คุณหรือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ จะ จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละความเจ้าอารมณ์นะคะ แต่บางคนอาจจะเป็นเด็กกว่านะคะ มาสร้างความแบบเสียหายให้กับตัวคุณนะคะ แต่บางคนก็คือตัวเราเองนั่นแหละ เอานิสัยเด็กๆ เอานิสัยไม่ยอมคนอะนะคะ จงใจเย็นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ร้อน ออกไปดู ดูอะไรที่แบบว่าสนุกสนุก ดูแบบคลิปที่เป็นเด็กอะค่ะ เด็กที่แบบหัวเราะอะ แล้วคุณจะมีความสุข เพราะพลังบวกคลื่น Higher Self ของเด็กเขาจะเยอะมาก เพราะความบริสุทธิ์ของเขา คุณบอกว่าไม่มีเด็กอยู่ในบ้าน ในคลิปเยอะแยะไปค่ะ เด็กฝรั่งน่ารักน่ารักอะค่ะ นะคะ นะคะ ราชาถือดาบ ราชาถือดาบ ราชาผู้ นะคะ ผู้กล้าต่อสู้ ราชาผู้ทะเยอทะยาน ราชาผู้ไม่ฟังใครนะคะ มีความดุดันแน่นอนเลย คุณเป็นคนที่นะคะ ไม่ไม่ยอมไม่ยอมฟังเหตุผลของคนอื่นแน่เลยบางคนนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ให้ใช้อารมณ์เหมือน King of Cup นะคะ อย่าใช้อารมณ์เหมือน King of Swords นะคะ ถ้าอารมณ์เราอยากให้ทุกคนใช้อารมณ์แบบว่า King of Cup นะคะ เขาจะใช้สมองมากกว่านะคะ มากกว่ากำลังค่ะ แต่ถ้า King of Cup King of Swords อ่ะ เขาจะใช้กำลังมากกว่าสมองนะคะ ถามว่าดีไหม ชัยชนะเป็นนักสู้นักรบดีค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยชอบฟังเหตุผลของใครนะคะ ราชินีถือไม้เท้า งานใหญ่ๆ งานชิ้นใหญ่กำลังรอคุณอยู่ค่ะนะคะ คุณจะมีได้เข้าสังคมได้พบปะหลายคนที่คุณไม่รู้คนมากหน้าหลายตาจะเข้ามาหาคุณนะช่วงนี้นะคะ อยู่ดีๆก็จะมีงานใหญ่พุ่งเข้ามา งานที่เป็นคนได้เจอคนหลายๆคนหลายๆรูปแบบนะคะ นี่คือทางสายป่านของคุณบางคนนะคะนะคะโดนบล็อกชีวิตไว้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายคำว่าโดนบล็อกชีวิตนะคะนะคะ โดนยึดติดนะคะ บางคนก็ผูกมัดตัวเองนะคะ บางคนแบบว่าชีวิตโดนบล็อก นะคะมานะคะ ให้อยู่กับตัวเองค่ะ ถ้าชีวิตโดนบล็อกนะคะ อยู่กับตัวเองหรือไม่ก็ฟังบอดแคสต์ที่ให้กำลังใจหรือว่าเข้ามาดูของแม่หมอ พอดูของแม่หมอเสร็จแล้วนะคะ เอากลับไปคิดวิเคราะห์นิ่งเงียบอยู่คนเดียว เราเชื่อว่านะคะ คุณเข้ามาของแม่หมอเนี่ย คุณมีศีลเท่าแม่หมอนั่นแหละค่ะ หรือว่า เทวดาของคุณอยากให้คุณได้เจอทางแสงสว่าง บางคุณคุณคิดไม่ออกคุณหาทางออกไม่ได้ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการล้างสะเดาะเคราะห์ในเดือน นะคะ การได้ลาภก้อนนี้มา เดี๋ยวเราจะบอกวิธีนะคะนะคะ เพราะว่า นะคะ เราบอกเลยว่าใน อี พี ที่หนึ่งสามสอง เราบอกว่าเรากำลังทำวอลเปเปอร์ดึงดึงชะตานะคะ ดึงทางสายป่าน ดึงเงิน ดึง ดึงเงินนะคะ ดึงทรัพย์สมบัติจากประตูมหาสมบัติมาให้ทุกคนอยู่นะคะ แต่ต้องรอเวลานะคะทุกคนนะคะ The Fool ความเป็นอิสระชีวิตที่คุณอยากได้ คุณต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ ทำสิ่งที่คุณรัก คุณเกิดมาอายุก็เริ่ม เริ่มน้อยถอยลงไป คนเราเกิดมาเพื่อลดทอนอายุของตัวเอง จริงไหมคะ ไม่มีใครเพิ่มอายุของตัวเอง มีแต่การลดทอน ลดทอน อ่ายิ่งใครแบบ สามสิบ สี่สิบ ก็ลดทอนไปเรื่อยๆ ลดทอนเรื่อยๆ ชีวิตเรามันสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรที่คุณรัก ทำอะไรที่คุณชอบค่ะนะคะ อย่าไปคิดแบบว่าอย่าเป็นกังวลมากนะคะ ถ้า หาทางออกไม่ได้ก็พูดคำว่าช่างแม่มันนะคะ จะเกิดอะไรก็เกิดนะคะ ตัวฉันได้ทำได้แค่นี้แหละ ฉัน ฉันทำสุด สุดทางแล้ว พูดแค่นี้กับตัวเองแค่นั้นค่ะ แล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหามันอยู่กับเราไม่ตลอดหรอกค่ะ เดี๋ยวความสุขก็เข้ามานะคะ ปัญหาใหม่ก็เข้ามาอีก อย่างเงี้ยค่ะ มันสลับกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะนะคะ คุณคิดหรอคะว่าคนรวยเขาจะไม่มีความทุกข์ คนรวยเขาก็มีความทุกข์แบบคนรวยนะคะ เขาก็ติดหนี้ติดสินเหมือนกันนะคะ เรามาดูต่อค่ะนะคะ การทำงาน ทำงานเยอะ ทำงานคือการทำงานนะคะ งานออกจะได้เงินนะคะ ยิ่งเราทำงานเยอะนะคะ หาความรู้ใส่ตัวเองเยอะๆนะคะ ยิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะเหมือนคุณผลิตแบงก์เองเลยนะคะ แต่นะคะทางสายป่านของคุณตอนนี้เริ่มเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วเปิดแบบอย่างใหญ่หลวง เมื่อเปิดอย่างใหญ่หลวงมันก็จะต้องมีคนเข้ามานะคะ มีทั้งประสงค์ดีประสงค์ร้ายนะคะ มีทั้งประสงค์ดีหวังดีและหวังร้ายกับคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ให้เป็นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่ อารมณ์จะทำให้คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระนะคะ งาน งานของคุณเนี่ย งานเข้ามาจะคุณจะมีรางวัลเข้ามาช่วยนะคะ นะคะ แต่ ไพ่เจ้าอารมณ์ของคุณนี่แหละค่ะ หรือจะมีเด็กนะคะ ที่อายุน้อยกว่ามาสร้างความลำบากใจให้คุณนะคะ มาพูดร้ายใส่คุณในทางเสียๆก็ได้นะคะ อันนี้มองได้สองแง่สองง่าม ก็คือ ตัวคุณเองนั่นแหละ หรือว่าจะมี เพราะว่ามันออกมาแบบนี้เลยนะคะ แบบสองอย่างเลยนะคะ แล้วคุณจะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภก้อนโตคุณช่วงนี้คุณบริหารจัดการนะคะ ด้านการเงินของคุณอยู่แน่นอนนะคะ คุณประสบความสำเร็จมีโชคลาภ เพราะว่าขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วโชคลาภนะคะ การเงินการงานนะคะ ประสบความสำเร็จ การเบื่อหน่ายในชีวิต ถ้าเราบอกแล้วว่าถ้ามีการเบื่อหน่ายในชีวิต ให้เดินออกไปข้างนอก ไปไหนก็ได้ค่ะ ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ไปรับพลังงานไปในห้างอากาศเย็นๆ ไปฟังเพลง นู่นนี่นั่น เดินดูคนนู้นดูดีคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ อย่าเอาตัวเองไปอยู่กับความทุกข์นะ คุณไม่ใช่คนคิดมากคิดเยอะซะหน่อยนะคะ ราชาถือดาบและราชินีถือดาบ คุณเป็นคนที่มีความเข้มเข้มแข็งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ คู่รักก็มาเตรียมตัวเฉลิมฉลองเงินก้อนใหญ่เลยจ้า เก้าเหรียญ สิบเหรียญ ชัยชนะคู่รักเตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะ บางคนได้เดินทางไปต่างประเทศได้ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ ดีแฮงแมนไม่ต้องรอแล้วค่ะ เพราะระยะเวลาใกล้มาถึงแล้วนะคะ ความสุขในชีวิตนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสทอง โอกาสที่สามมาหาคุณแล้ว บางคนจะได้แต่งงาน บางคนชนะคดีความนะคะ จะได้แต่งงานได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดินนะคะ ได้ทรัพย์สินต่างๆได้ทรัพย์สินที่ดินนะคะ ได้โอกาสใหม่ๆ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินมากมายไก่กองเลยนะคะ นั่งบัลลังก์เป็นราชินีเลยนะคะ เดอะเวอร์คู่รักก็ได้นะคะ เฉลิมฉลองนะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังมาถึงนี่ค่ะ ทั้งการเงินการงาน เส้นทางสายป่านของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินมีแต่ความรุ่งโรจน์นะคะ รอรับได้เลยจ้า แต่ขอให้ระงับเรื่องอารมณ์แค่นั้น เป็นห่วงอย่างเดียวค่ะ คือเรื่องอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อฟังคลิปแม่หมอแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกเป็นกังวลไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ให้นะคะ ดูคลิปดูอะไรที่มันเพลิดเพลินหรือปลูกดอกไม้ปลูกอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ see you ค่ะ love love ทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบ อ่า นำไพ่มหาเฮงนะคะ อ่า วอลเปเปอร์มหาเฮง วอลเปเปอร์แห่งนางกวักนางโชคลาภมาให้ทุกคนเร็วๆนะคะ ขอ ขอทำพิธีแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะ